하셨어요. 근데 혹시 어, 태국 브이아이피 분들에게 또 특별히 하고 싶은 태국어 있으신지 태양 씨 먼저 부탁드려요. 태국어.
ฮะ อ๋อคือจริงๆแล้ว
ดู ดูแต่ฟังฟังฟัง
ผมรักชาวไทยมากๆครับ
โอ้ ชัดมาก
ชัดไหม ชัดไหม
ชัดเปล่า
ชัด
ไม่
Is that right?
ไม่ชัดเดี๋ยวให้อีกรอบ
ผมรักไทยไทยมากๆครับ
โอเคนี่ตอนนี้นะแต่ละคนเตรียมพร้อม
ครับ สุดยอดสุดยอด
เราจะไม่ขัดสมาธิแล้วเราจะไม่พูดนานเราจะส่งต่อเลย
ครับ ต่อมาฮะ
ซึ่งนี่
คุณซึงลีฮะ
เป็นแฟนกันไหม
เป็นแฟนกันไหม
เป็นบอกงี้โอเค
เออโอเคโอเคโอเคเป็นแฟนกันไหมโอเคต่อมาครับคุณแดซอง
เอาละครับตอนนี้คิวต่อไปแดนซอง
คุณแดซองฮะ
ถ้าลืมถามได้บอกถ้าลืมถามเมื่อไหร่นะ
Speak Thailand
สวยมาก สวยสวย
เออ
อะไรนะ สวย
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 สวยสวย
สวย
yeah
สวย
เออ
สวย
สวยมาก
งง สวยมาก
เออ สวยมากนะฮะต่อมาฮะคุณจีดากอนครับ
โอเค จีแล้วกันครับ
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อันนี้
เดี๋ยว
อันนี้ต้องบอกบอกคุณบีก่อนว่าที่
เออ เออมันต้องมี accent
ที่กรี๊ดขนาดนี้ไม่ใช่ความหมายเพลงแต่ที่กรี๊ดเพราะว่าส
เออ
สำเนียงได้มาก
เออน่ารักอ่ะเออ
เฮ้ยบอกเขาขออีกทีเพราะว่าสำเนียงเมื่อกี้โดน
นะฮะ ขออีกทีขออีกที
มากพวกเราตั้งใจฟังสำเนียงดีมาก
again please
방금 발음이 너무나도 좋으셨대 요.
เออ
그래서 한 번만 더 부탁드릴게요.
น่ารักอ่ะ
สุดยอดคือ
น่ารักอ่ะ
ตอน คือพูดไม่ออกพูดไม่ออกเดี๋ยว
พูดตรงว่าพูดชัดกับบุโกะอีกอ่ะ
วี วี ไอ พี Thailand เขาบอกว่าคุณอ่ะน่ารักอ่ะแล้วคุณจะไม่บอกว่าเขาเขาเนี่ย
อีกทีบอกว่า
โอ้โห
สุดยอด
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 อ่ะก็คิว together คิวกันไปคิวกันมา
โอ้โหสุดท้ายหนักหนักแล้ว
สุดท้ายงานหนักแล้วงานหนักแล้ว
อาการหนักครับพี่ท็อป
งานหนักแล้ว
네, 탑 씨.
ฝันดีนะ
อะไรอีกรอบเหรออีกรอบ once again
ฝันดีนะ
โอ้โห